Z T V.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ได้เวลามาอัปเดตเรื่องราวแซ่บๆกับ A และ ztv กันแล้วค่ะ เริ่มต้นแซ่ช่วงแรกกับ Z Travel ในวันนี้ หนุ่มแอมเขาจะพาพวกเราไปชมวิวสวยๆ บรรยากาศดีๆ กันที่ศูนย์ท่องเที่ยวเชิงเกษตร คลองโบดจังหวัดนครนายก ตามเขาไปแซ่กันเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาแล้ว Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ isuzu นะครับวันนี้มาเที่ยวกันแบบว่าเชิงเกษตรกันหน่อยก็แล้วกันนะฮะที่จังหวัดนครนายกครับวันนี้อยู่ที่นี่เลยฮะศูนย์การท่องเที่ยวเชิงเกษตรคลองโบดนะครับผมก็เพิ่งเคยมาเหมือนกันนะฮะว่าที่เนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างฮะไปดูกันเลยครับ พื้นที่ส่วนหนึ่งครับแบ่งออกมาให้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการเกษตรเลยอย่างบริเวณตรงนี้เขาเรียกว่าโคกหนองนาโมเดลครับ ชอบมากฮะอากาศดีมากๆครับชอบบรรยากาศอย่างเงี้ยนะครับอยู่ไม่ไกลกรุงเทพอย่างที่บอกไปนะครับที่นี่ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่จังหวัดนครนายกเลยนะครับใครที่อยากจะมาดูพระอาทิตย์ตกดินนะฮะเป็นบึงขนาดใหญ่เลยนะครับมาที่นี่ได้เลยครับดูฮะโอ้โหสวยมากๆ มาแล้วต้องถ่ายกับป้ายเขาเลยนะฮะทำได้สวยกลมกลืนธรรมชาติเลยฮะเขียนว่าคลองโบด อนาคตดูแล้วน่าจะแน่นอนนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นลานกิจกรรมแล้วก็รวมไปถึงสายแคมปิ้งไม่ควรพลาดนะฮะที่จอดรถนี่สะดวกสบายครับจอดปุ๊บเลือกจุดกางเต็นท์ได้เลยฮะ เหมาะกับการมาชาร์จพลังแบบสุดๆนะครับผมหาที่นั่งนะฮะกางเก้าอี้กางโต๊ะนะครับแล้วก็นั่งสูดอากาศบริสุทธิ์บริเวณนี้พร้อมกับรับวิวที่เป็นแบบเนี่ยเป็นบึงขนาดใหญ่ฮะอ่างเก็บน้ำฮะสวยมาก นี่ไฮไลท์ครับดอกฟ้าประทานพรกำลังสวยเบ่งบานเลยนะครับมาที่นี่ก็ต้องถ่ายรูปกับต้นนี้แหละครับ ผมว่าที่ลงตัวนะครับ ถ้าหากว่าอยากจะมาเที่ยวแบบว่าวันเดียวจบเลยเนี่ย เพราะว่าจังหวัดนครนายกอยู่ไม่ไกลกรุงเทพแล้วนะครับ ที่นี่ได้ทั้งธรรมชาติได้ทั้งอากาศนะครับ และได้ทั้งเรื่องของอ่างเก็บน้ำด้วย แล้วก็วิวที่สวยครับ หรือว่าสายแคมปิ้งก็มาแคมปิ้งได้ ที่นี่ที่เดียวจบเลยครับ สวยงามฮะธรรมชาติแบบเน้นๆเลย ไม่ไกลจากกรุงเทพด้วย ขับรถแป๊บเดียวถึงเลยนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วกับ Z Travel ครับ ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ isuzu ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย